Hello สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ไอจีอย่างไรให้ติดหมอซีรีส์ที่ผมจะมาแบ่งปันประสบการณ์และข้อมูลเกี่ยวกับการสอบตั้งแต่ IG ไปจนถึงการสอบเข้าคณะแพทย์นั่นเอง โดยที่วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับหลักสูตร IGCSE ครับ หรือที่เขาเรียกกันว่า IG นั่นเอง มันย่อมาจาก International General Certificate of Secondary Education นะครับ เป็นหลักสูตรที่เตรียมความพร้อมให้นักเรียนเนี่ยมีความพร้อมในด้านความรู้เพื่อที่จะศึกษาต่อในหลักสูตร ALevel หรือ IB นั่นเอง IGCSE ส่วนมากผู้ที่จะมาเข้าสอบเนี่ยจะอยู่ในช่วงอายุ 14-16 ครับ แต่เดี๋ยวก่อน IGCSE ใครก็สอบได้ เพศไหนก็สอบได้ อายุเท่าไหร่ก็สอบได้ และที่สำคัญครับ คุณจะสอบกี่ครั้งก็ได้ นักเรียนที่จะเรียนในหลักสูตร IGCSE นี้จะต้องเลือก 8-10 วิชาที่จะเรียนและสอบจากทั้งหมด 70 กว่าวิชาครับ ไม่ผิดหรอกครับ 70 กว่าวิชา แบ่งเป็น 5 กลุ่มใหญ่ ๆ ครับ ได้แก่ภาษา มนุษย์และสังคมศาสตร์ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และความถนัดและสายอาชีพนั่นเอง คุณสามารถกด pause เพื่อที่จะดูรายชื่อทั้ง 70 กว่าวิชานี้ได้ยาวๆนะครับ ไปต่อกันเลย เกณฑ์ในการให้คะแนนสำหรับ IGCSE นะครับ ไล่ตั้งแต่ A star A B C D E F G และ U นั่นเองขึ้นข้างล่างนี้เลย ก็ไล่ไป 90% up A star เอาไปเลย 80-90 คุณได้ A 70-80 ได้ B 60-70 ได้ C แล้วก็ตามอย่างที่ว่าขึ้นมาข้างล่างนี้นะครับ แต่เดี๋ยวก่อน เกณฑ์ที่ว่าเนี่ยมันจะไม่คงที่ครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปสอบแล้วเกิดปีนั้นเนี่ยข้อสอบยากมากๆ คนที่ได้คะแนนสูงเนี่ยมีน้อยมากๆ เขาก็จะลดเกณฑ์นั้นลงมาครับ จากก่อนหน้านี้การที่จะได้ A คุณต้องได้ 80%ถ้าปีนั้นมันยากจริงๆ เขาก็จะลดมาเหลือแค่ 74%เป็นต้น แต่ถ้าเกิดว่าข้อสอบปีนั้นเนี่ยง่ายมากๆ แล้วผู้สอบส่วนมากเนี่ยเขาได้คะแนนแบบตามมาตรฐาน เขาก็จะเพิ่มเกณฑ์ขึ้นมาเป็น 80%ได้ A เหมือนอย่างปกตินั่นเอง เกณฑ์ที่ว่าเนี่ยเขาเรียกว่า grade threshold ครับ ซึ่งจะลดเพิ่มขึ้นเพื่อปรับสมดุลให้มัน ให้แฟร์ที่สุด ใช้คำนี้แล้วกันนะครับ กลับมาที่ IGCSE ครับ ผู้เข้าสอบเนี่ยยังสามารถเลือกเนื้อหาที่จะออกสอบในวันสอบจริงได้ด้วยนะครับ แบ่งเป็น 2 แบบก็คือเนื้อหาขั้นพื้นฐานหรือ Core และขั้นสูงหรือ Extended โดยข้อสอบแบบ Core เนี่ย ต่อให้ผู้เข้าสอบทำคะแนนได้ 100% ถูกต้องหมดคุณจะได้เกรดสูงสุดแค่ C เพราะว่าเนื้อหาใน Core เนี่ยจะมีความเข้มข้นน้อยกว่าแบบ extended เพราะฉะนั้นถ้าข้อสอบง่ายคุณก็เอาแค่ C ไป ในขณะเดียวกันแบบ extended เนี่ยคุณสามารถได้เกรดตั้งแต่ A star ไปจนถึง U เลยขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณล้วนๆ แต่ว่าโรงเรียนส่วนมากและมหาวิทยาลัยส่วนมากเนี่ย เกรดที่เขาจะรับไว้พิจารณาก็คือเกรด C หรือสูงกว่า ดังนั้นจึงไม่แปลกครับที่บางคนจะเลือกสอบแบบ Core แล้วการันตีแน่นอนว่าได้ C แทนที่จะไปเลือกสอบแบบ extended แต่ว่ามีเวลาในการทำความเข้าใจเนื้อหาทั้งหมดไม่พอ พอสอบจริงปุ๊บ ไม่ได้ C ขึ้นมา ได้ D ได้ E F ขึ้นมาอย่างนี้ อ้าว ไม่คุ้มนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนให้ดีๆนะครับ เพราะว่าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนทันที สำคัญมากๆครับ ข้อสอบทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย โจทย์ภาษาอังกฤษตอบก็ต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษ ทุกอย่างภาษาอังกฤษหมด ยกเว้นวิชาพวกภาษาอย่างภาษาไทยอย่างเงี้ยครับ ที่โจทย์จะเป็นภาษาไทยเนื้อหาเป็นภาษาไทย เพราะว่าคงไม่มีใครสอบข้อสอบภาษาไทย แต่ตอบคำตอบทั้งหมดเป็นภาษาคาราโอเกะแบบนี้ถูกต้องไหมครับ แต่ละวิชาก็จะมีจำนวนชุดข้อสอบไม่เท่ากันนะครับ เราเรียกนี้ว่า paper มี 2 papers มี 3 papers ก็ว่าไป แต่ละ paper ยังมีเนื้อหาข้างในไม่เหมือนกันด้วย ยกตัวอย่างครับ วิชาวิทยาศาสตร์มี 3 papers 1 คือ MCQ 2 คือทฤษฎี 3 คือการทดลองอย่างนี้ หรือวิชาภาษาไทยมี 2 papers ครับ ก็คือ 1 อ่านย่อความและ 2 การเรียงความเป็นต้นอ้อแล้วเขาก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า key time ครับ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือเวลาสำคัญนั่นเองสำคัญอย่างไร มันอาจจะมีการโกงเกิดขึ้นนะครับ เช่น นายกออกจากห้องสอบโทรไปบอกนายขอว่าคำตอบข้อนี้นะต้องตอบ A B C D E F G อะไรก็ว่าไป แต่นั่นจะไม่เกิดขึ้นกับข้อสอบ IGCSE ครับ เพราะว่า key time นี้คือเวลาสำคัญที่ทุกคนที่สอบวิชานั้นๆเนี่ยจะต้องอยู่ในห้องสอบเท่านั้น เช่น Key Time ของวิชาวิทยาศาสตร์คือ 12 โมงครับ เริ่มกี่โมงก็ได้ เสร็จกี่โมงก็ได้ แต่ว่าในช่วง 12 โมงเนี่ย ผู้สอบทุกคนต้องอยู่ในห้องสอบ นายกเริ่มสอบ 10 โมงถึง 12 โมง ออกมาปุ๊บ เขาไม่สามารถโทรไปบอกนายขอได้ครับ เพราะว่าตอนที่ออกมาจากห้องสอบเนี่ยเลย 12 โมงแล้ว นายขอรับสายไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาอยู่ในห้องสอบตั้งแต่ 12 หรือก่อน 12 โมงไปแล้ว แถมทั่วโลกเนี่ยเขายังแบ่งเป็น 6 โซนด้วยครับ และแต่ละโซนเนี่ยก็จะมีข้อสอบไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรียกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะโกงในข้อสอบ IGCSE นะครับ ในประเทศไทยมีศูนย์สอบสำหรับ IGCSE หลายแห่งมากครับ แต่หลักๆที่เราจะรู้จักกันเนี่ยก็คือ British Council และ Harrow นั่นเอง ก็สามารถไปสมัครสอบกันได้นะครับ เปิดให้สอบปีละ 2 รอบก็คือ May June และ October November ผลสอบก็จะออกหลังจากการสอบประมาณ 3 เดือนนั่นเอง ราคาสอบสำหรับแต่ละวิชานะครับอยู่ที่ 4,500 บางแห่งก็เก็บ 6,500 ราคาที่แตกต่างกันก็ขึ้นอยู่กับศูนย์สอบนั้นๆนะครับ เอาละครับ มาถึงประเด็นสำคัญจากตอนที่แล้วว่า IGCSE และ GCSE แตกต่างกันอย่างไร GCSE คือข้อสอบที่มีไว้สำหรับเด็กในอังกฤษนั่นเอง ในขณะเดียวกัน IGCSE มีตัว I นำหน้า I เนี่ยมาจาก International ก็คือนานาชาติ IGCSE จึงเป็นข้อสอบสำหรับเด็กทั่วโลกที่ไม่ใช่เด็กในประเทศอังกฤษไว้สอบนะครับ เนื้อหาทั้งหมดมีความใกล้เคียงกันพอสมควร เพราะฉะนั้นก็ตีซะว่ามันคืออย่างเดียวกันละกัน นะสุดท้ายครับถึงข้อสอบ IGCSE จะโกงไม่ได้ แต่คุณสามารถหาข้อสอบย้อนหลังไป 10 กว่าปีได้บนเว็บไซต์ที่ขึ้นทั้งหมดนี้ ไม่ว่าจะเป็น Extreme Papers GCE Guide หรือ Max Papers นั่นเอง นอกจากนี้ครับยังสามารถหาดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสอบ IGCSE ได้บนเว็บไซต์ของทั้ง 2 บอร์ด ทั้ง 2 บอร์ดนี้ก็คือ Edexcel และ Cambridge นั่นเอง ทั้ง 2 บอร์ดเนี่ยให้การสอบ IGCSE เหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าบอร์ดของ Cambridge เนี่ยจะเป็นที่รู้จักกว้างขวางมากกว่าในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของ Edexcel คือ qualifications.pearson.com นะครับ และของ Cambridge คือ www.cie.org.uk ตอนต่อไปผมจะมาพูดเกี่ยวกับหลักสูตร ALevel นะครับ ซึ่งเป็นการต่อยอดของหลักสูตร IGCSE ขึ้นมานั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้อาจจะยาวไปหน่อยสำหรับหลักสูตร IGCSE แต่ผมก็หวังว่านี่จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ IG อย่างไรให้ติดหมอวันนี้ลาไปก่อน เสีย